ก็เชื่องด้วยนะครับ ดูครับเชื่องมากไม่มากครับผมจะทำอะไรดู นี่นะครับจับได้นะครับ จับได้นะครับ ไม่ตื่นนะครับผม <laughs> พ่อแม่มือปืนก็จะรู้งานนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีไข่นะครับ ก็อยากให้ดูมุมความน่ารักของตัวขาวกันบ้างนะครับ ดูครับ ตัวขาวก็กำลังตกแต่งรังเหมือนกันนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมผมทางช่อง YouTube มาร์คไทบ้านทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกันที่ช่อง YouTube มาร์คไทบ้านนะครับ อยู่กับตัวผมเองมาร์คไทบ้านครับกับสวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พงพิสุทธิ์ฟาร์มนะครับฟาร์มนกเขาฟาร์มเล็กๆ พื้นที่ที่อยู่แล้วมีความสุขของคนที่ชอบนกที่ชอบเหมือนกันกับผมนะครับ ก็พบกับผมมาร์คไทบ้านเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ จะมา ถ่ายนกเขาโชว์อีกสักหนึ่งคู่นะครับ คู่นี้เป็น เรียกว่าเป็นแม่เลี้ยงนะครับทุกท่าน นี่นะครับ เป็นแม่เลี้ยงแม่มือปืนนะครับ เป็นนกเขาแขกครับ สีขาวเป็นนกเขาขาวนะครับ ทุกท่าน ก็พอดีว่า ผม ขายของเก่าได้เงินสี่ร้อยบาทนะครับ ผมก็ เลยลองขับรถหาดูนะครับ ว่าอยากได้นกเขาแขกแบบนี้นะครับ มาไว้เลี้ยงไว้เพื่อที่จะ เอาไว้ฟักไข่ของพ่อแม่พันธุ์หลักของผมนะครับ พ่อแม่พันธุ์นกเขาใหญ่ของผม แล้วก็เอาไว้ที่จะฟักเลี้ยงลูกของมันเองเพื่อขยายมาเป็นมือปืนเยอะๆนะครับ ผมก็มีความคิดว่าแบบนี้ ผมเลยได้เดินทางไปในตัวอำเภอพิมายกับชุมพวงนะครับ ผมไปในพิมายก็หาไม่มีเลยครับนกเขาแขก ผมก็เลย เสร็จผมก็เลยเดินทางมาชุมพวงนะครับ ไปชุมพวง ผมก็เลยไปสะกดตามหานะครับ ไปสะกดรอย <laughs> ตามหานะครับทุกท่านก็เลยไปเจอนะครับ ที่บ้านรู้สึกจะเป็นบ้านเดือบ้านพี่กุลทองนี่แหละครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็ได้ไปเจอกับพี่ท่านหนึ่งเขาก็แนะนำให้ผมไปที่นี่นะครับ ผมก็ไปก็เลยไปเห็นนกเขาแขกนะครับ ก็ไปคุยถูกคอกับพี่เขา เพราะว่าคนชอบนกเหมือนกันนะครับ คนชอบนกคนชอบไก่ต่อเหมือนกัน ก็คุยถูกคอกันนะครับ ก็เลยว่าผมขอมาสักหนึ่งคู่ได้ไหมผมอยากเอามาผสมพันธุ์นะครับ ผมก็ ขอซื้อมาหนึ่งคู่นะครับ เพราะว่าผมมีเงินแค่สี่ร้อยบาทนะครับ ผมก็งบประมาณน้อยนะครับ พี่เขาก็มีหลายอยู่ครับ แต่ว่าผมมีเงินแค่นี้ ผมก็เลยเอาคู่เดียวก่อนเอามาทดลองก่อนนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ก็ไม่มีนกพ่อแม่พันธุ์ที่ไข่อยู่นะครับ ผมก็เอามาไว้เผื่อนะครับ จะได้ใช้งานเลยนะครับ เพราะว่าจะได้เร่งผลผลิตนะครับ อันนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยนะครับ ในการฟักไข่แล้วก็เลี้ยงลูกของนกเขาใหญ่นะครับทุกท่าน นี่นะครับ ใส่มาในกล่องกล่องเดียวนะครับ ก็เป็นงานเรียบร้อยนะครับ เป็นพ่อแม่พันธุ์พ่อแม่มือปืนที่เป็นงานนะครับเลี้ยงลูกของตัวอื่น มาหลายคอกถือว่าเป็นงานนะครับ อยู่ในนี้ก็มีหนึ่งคู่นะครับ ตัวผู้กับตัวเมียนะครับ ผมสีขาวกับสีครีมนะครับ ผมก็มาที่บ้านได้ซื้อมาหนึ่งคู่นะครับ ก็เพื่อเอามาพัฒนาฟาร์มนะครับ สร้างผลผลิตให้เรา ได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ผมก็จะถ่ายให้ดูนะครับ นี่ครับเราจะกลับกล้องให้ดูนะครับทุกท่าน ก็นี่นะครับพ่อแม่พันธุ์มือปืนจะอยู่ในนี้ ทุกท่านผม ซื้อมาใส่กล่องน้อยนะครับพอดีว่าไม่มีกล่องใส่นะครับก็เลยได้ใส่กล่องนี้มานะครับทุกท่าน นี่ครับส่วนมาถึงผมก็ได้เตรียมกรงนะครับก่อนจะมาถ่ายคลิปเปิดคลิปนะครับผมก็ได้เตรียม ที่จะใส่กรงที่จะใส่ผสมใส่แม่มือปืนนะครับ นี่ครับผมก็ เลือกเป็นกรงนี้นะครับเพราะว่ากรงนู้นใส่ดอลลาร์แล้ว ก็ใส่กรงนี้แล้วก็คั่นกรงนี้นะครับแล้วก็เอานกเขาใหญ่ใส่กรงนี้เพราะว่าถ้าเอานกเขาใหญ่ใส่หมดเลยก็อาจจะแรกๆนะครับ ช่วงใหม่ๆอาจจะเป็นการรบกวนนะครับเพราะว่าติดกันหมดมันก็เลยเอานกเขาแขกมาคั่นนะครับ ถ้าพ่อแม่คู่นี้กับคู่นี้ที่ผมใส่เก่งเมื่อไหร่ผมก็จะเอานกเขาแขกออก ไปใส่กรงนู้นนะครับกรงข้างบ้าน เดี๋ยวตอนนี้ก็ลองดูก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าผลผลิตไม่ได้ผมก็จะทำการ เปลี่ยนย้ายเคลื่อนย้ายเพื่อให้ผลผลิตได้ตามที่ผมต้องการนะครับ นี่ครับในกรงมาดูในกรงครับผมก็เตรียมขี้ฝอยหรือว่าฟาง ใส่ไป เรียบร้อยนะครับแล้วก็ เอาวางไว้ที่พื้นนะครับเพื่อให้นกหยิบขึ้นไปสร้างรังเองนะครับผม แล้วก็มีดินทรายนะครับผม ทรายร่อนทรายละเอียดแล้วก็เม็ดกรวดผสมกัน แล้วก็มีอาหารนะครับนกเขาใหญ่เม็ดใหญ่กับนกเขาใหญ่เม็ดเล็กนะครับผม แล้วก็มีข้าวเปลือก แล้วก็มีอาหารหมูผสมอาหารไก่นะครับผมแล้วก็มี เป็นแผ่น เซอร่านะครับผม เอาไว้ให้นกเดินนะครับจะได้ไม่เจ็บตีนนะครับแล้วก็ขาดไม่ได้เลย น้ำสะอาดนะครับผมก็เป็นน้ำสะอาดครับ ก็ต้องมีนะครับการดูแลการบำรุงก็ต้องเหมือนพ่อแม่พันธุ์เหมือนนกเขาใหญ่นะครับเพราะว่าเขาจะเลี้ยงลูกนกเขาใหญ่นะครับเราก็ต้องให้อาหารสมบูรณ์ ทุกอย่างนะครับเขาจะทำประสิทธิภาพทำงานได้เต็มที่นะครับถ้าอาหารสมบูรณ์ เขาก็จะสามารถทำงานของเขาได้เต็มประสิทธิภาพนะครับผม แล้วก็เขาเป็นสัตว์เหมือนกันเอามาเลี้ยงเหมือนกันกับนกเขาใหญ่เราก็ต้องดูแลให้เหมือนกันนะครับอย่าไปแบ่งแยกนะครับว่าอันนู้นดูแลกว่าอันนี้ดูแลดีกว่านะครับไม่มีนะครับผมต้องดูแลให้ดีเท่ากันนะครับว่าเอาเขามาขังไว้แล้วก็ต้องดูแลให้ดีนะครับผม คนนี้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็ จะมาแนะนำนะครับผมก็จะได้ปล่อยเข้าเลยนะครับมาดูปฏิกิริยากันนะครับ คู่นี้ตอนที่ผมเอามากำลังฟักไข่ตัวเองนะครับผมไม่ได้ใช้งานผมก็เลยซื้อมานะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่เขา ได้แถมไข่เข้ามาในนี้ด้วยไหมนะครับเพราะว่า จะได้เอาล่อในรังเลยนะครับจะได้เข้ารังไวๆ ถ้าไม่แถมก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็จะปล่อยเลี้ยงให้สมบูรณ์ให้มันไข่ใหม่เองนะครับเพราะว่านกผมก็ยังไม่ได้ไข่นะครับ ก็จะได้พร้อมกันนะครับผมโอเคครับเราจะมาปล่อยกันเข้ากรงกันเลยนะครับทุกท่าน แต่ว่าผมไม่มีขากล้องนะครับผมจะ ทำการแกะก่อนนะครับผมไม่ได้ตั้งกล้องนะครับแกะเสร็จเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับทุกท่าน นี่นะครับทุกท่าน ผมแกะออกมาแล้วนะครับเราก็จะมาดูกันว่าอยู่ยังไงนะครับ พอดีเป็นกล่องขนาดเล็กนะครับผม อัดมาสองตัวเลยก็เลยอยู่แบบนี้นะครับ ตัวผมก็จำไม่ได้นะครับพี่เขาก็บอกอยู่ว่า ตัวสีอะไรเป็นตัวผู้ตัวสีอะไรเป็นตัวเมียนะครับแต่ว่าดูไม่ยากหรอกครับนกเขาแขก ก็เหมือนกับนกเขาใหญ่นะครับเดี๋ยวผมจะดูนะครับโอ้ ทุกท่าน เอาไว้แบบนี้นะครับผมไม่ได้ตั้งกล้องขาตั้งกล้องผมพังยังมาไม่ถึงนะครับ เอาไว้ผมปล่อยใส่เสร็จแล้วผมจะมาถ่ายอีกครั้งนะครับเพราะว่าแบบนี้มันเสี่ยงต่อการที่จะหลุดนะครับผม โอเคครับแล้วมาเจอกันครับ คนนี้นะครับทุกท่านเราก็ได้ทำการปล่อย พ่อแม่มือปืนเข้ากรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เชื่องๆนะครับผมจับได้เหมือนกัน นี่นะครับผมก็ยังไม่ได้ปิดประตูนะครับทุกท่าน ก็นี่นะครับเข้ามาถึงก็ ทำการไซขนนะครับเพราะว่าอึดอัดมานานนะครับดูครับ สีก็สวยมากนะครับผมก็ลืมจับดูตะเกียบก้นไปเลยนะครับเมื่อกี้นี้ว่าตัวไหนเป็นเพศผู้เพศเมียนะครับดูครับสีก็สวยนะครับ นี่นะครับ กำลังไซขนนะครับผม มาถึงก็ได้ทำการเข้ารังก่อนเลยนะครับเพราะว่าแม่มือปืนกับพ่อมือปืนจะรู้งานนะครับผม นี่นะครับ ส่วนเสียงขันของเขาก็จะไม่ไพเราะไม่เพราะเท่านกเขาใหญ่นะครับเขาจะขันคล้ายๆนกพิราบนะครับแต่ว่าก็ไม่ถึงนกพิราบนะครับผม เขาเป็นนกเขาแขกนะครับนกเขาขาวนะครับทุกท่านดูครับ นี่แหละครับก็ไซขนนะครับผม แล้วก็เริ่มที่จะแต่งรังในบางส่วนนะครับ พี่เขาก็ ไม่ได้แถมไข่มาล่อนะครับก็ไม่ได้แถมมานะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็จะบำรุงให้สมบูรณ์ให้มันไข่เองนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ดูครับทุกท่าน มาดูใกล้ๆนะครับเชื่องๆกันเลย ดูครับ ไม่มีกลัวนะครับ นี่ครับก็อยากกระพือปีกนะครับเพราะว่าอยู่กรงแคบนะครับกรงผสมของพี่เขาที่ผมไปซื้อมาก็ ไม่ได้ใหญ่นะครับผมก็เป็นกรงเล็กๆก็อึดอัดนะครับผม ก็เลยมากรงใหญ่ก็เลยได้กระพือปีกนะครับผม นี่นะครับก็นกเขาแขกนกเขาขาวเป็น แม่เลี้ยงนะครับผมเป็นมือปืนนะครับ ก็สมบูรณ์ดีทุกอย่างนะครับมีหมดทุกอย่างนะครับในสิ่งที่ ควรจะมีนะครับ นี่ครับ ดูครับเชื่องๆครับผม <laughs> ก็น่ารักนะครับถ้าเลี้ยงสวยงามก็ใช้ได้แล้วครับ นี่นะครับจะเข้ารังครับ เข้ารังครับ นี่ครับ ก็ทำการตกแต่งรังเลยนะครับแต่ว่ายังไม่มีไข่นะครับผม ดูครับพ่อแม่มือปืนก็จะรู้งานนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีไข่นะครับก็เลย ตกแต่งรังรอนะครับก็รอให้ ไข่ก่อนนะครับหรือว่ารอให้พ่อแม่พันธุ์ผม ไข่นะครับก็จะได้เอามาให้ฟักหรือว่า ถ้าอยากได้เป็นนกต่อนกเขาชวาก็เอาไข่นกเขา ที่อยู่ตามธรรมชาติมาให้มันฟักก็ได้นะครับก็จะดูแลเป็นอย่างดีนะครับผม เขาก็เลี้ยงมีประสิทธิภาพในการเลี้ยงได้ถึงสี่ฟองพร้อมกันนะครับสี่ตัวพร้อมกันเพราะว่าเขา เก่งแล้วด้วยครับคู่นี้เป็นงานแล้วด้วยก็ขอบคุณพี่เขามากนะครับที่แบ่งมาให้ผมนะครับ ถ้าหากว่าพี่เขาได้เห็นคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับผมมาร์คไทบ้านก็ขอขอบคุณจากใจเลยนะครับพี่เขาก็อาจจะยังไม่รู้จักผมนะครับครั้งแรก เพราะว่าผมก็ไม่ได้มีชื่อเสียงไม่ได้โด่งดังมากนะครับผมก็ ไม่ได้โฆษณาตัวเองอะไรนะครับผมก็ ไปบอก ไปขอซื้อตามความจริงนะครับผมผมก็ตามนั้นนะครับนี่ครับก็กำลังกำลังตกแต่งรังนะครับผม ดูครับ นี่ครับผมถ่ายให้ดูนะครับผมกำลังตกแต่งรังนะครับ นี่ครับสีขาวก็สวยนะครับผม นี่นะครับ นี่ก็ตกแต่งรังนะครับผม สวยๆนะครับ พือปีกนะครับผม เดี๋ยวผมจะ กลับกล้องให้ดูอีกฝั่งหนึ่งอีกมุมหนึ่งนะครับผม นี่นะครับผมผมก็ได้ เบี่ยงตัวเองเข้ามาในกรงนะครับ นี่นะครับเชื่องๆครับผม เขาก็ไม่ได้มีปฏิกิริยาว่าจะกลัวผมเลยนะครับ แต่ เขาเข้าคู่ผสมพันธุ์แบบนี้ เราก็จะไม่รบกวนเขานะครับจะ ทำเท่าที่ทำได้นะครับเท่าที่ จำเป็นให้ไวที่สุดนะครับผมจะไม่รบกวนเขานะครับเพราะว่าเขามีคู่เขาอยู่เป็นคู่เขาต้องการ ความเป็นส่วนตัวไม่ต้องการให้มีอะไรมารบกวนเขาอยู่แล้วนะครับผมก็ จะไม่ก้าวก่ายไม่ล่วงเกินนะครับเพราะว่าเขาเป็นแม่มือปืนด้วยนะครับผม เมื่อกี้ผมก็กำลังจะกลับกล้องนะครับผมก็ เลยหันมาเห็นก่อนนะครับก็อยากให้ดูมุมความน่ารักของตัวขาวกันบ้างนะครับดูครับ ตัวขาวก็กำลังตกแต่งรังเหมือนกันนะครับนี่ครับ <laughs> สีขาวน่ารักสวยครับผม กำลัง กำลังตกแต่งรังเหมือนกันนะครับดูครับ ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเขาต่อไปนะครับเขา ตกแต่งรังผมก็ไม่อยากจะรบกวนเขามากนะครับผม นี่นะครับผม ดูครับ ตัวขาวก็ทำการเข้าฟักในรังนะครับตอนนี้ คู่นี้ก็เชื่องนะครับผมก็คงให้ลูกมาให้ผลผลิตมาเชื่องเหมือนกันนะครับเพราะว่าพ่อแม่พันธุ์ผมก็เชื่องแล้วพ่อแม่มือปืนก็เชื่องด้วยนะครับดูครับเชื่องมากไม่มากครับผมจะทำอะไรดู นี่นะครับจับได้นะครับ จับได้นะครับไม่ตื่นนะครับผม <laughs> ก็น่ารักกันมากครับทุกท่าน ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็จะขอรบกวนพ่อแม่มือปืน ประมาณนี้นะครับผมโอเคครับแล้วก็อย่าลืมติดตามพงพิสุทธิ์ฟาร์มของผมด้วยนะครับจะ ผลิตให้มีผลผลิตที่ได้คุณภาพมาตรฐานพรีเมียมนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสุดท้ายนี้ก็เหมือนเดิมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม มาร์คไทบ้านได้ทำคลิปวิดีโอลง YouTube ต่อไปด้วยนะครับสำหรับข้อมูลติดต่อผมนะครับก็ Facebook พงพิสุทธิ์อุตสาหการนะครับ ID LINE ก็ M A R K ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สอง สี่ ห้า นะครับผม เบอร์โทรก็ ศูนย์ หก ห้า สอง สี่ เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง เก้า นะครับผมวันนี้ก็ขอลากันไปกับแม่มือปืนน่ารักน่ารักครับผมโอเคครับสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ